Unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle, to the top.
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมยีนอีกเช่นเคยทุกคนวันนี้เราอยู่กับรายการนะครับผม I am Scooter นะวันนี้ทุกคนผมมีสนามมาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมสถานที่แห่งนี้ที่อยู่เบื้องหลังผมทั้งหมดนะครับผมจะอยู่ที่อ่าบางใหญ่นะครับเส้นบางใหญ่คือผมก็ไม่รู้ว่าทางเนี้ยมันมันไปตัดกับถนนอะไรบ้างนะครับผมแต่ชื่อว่า ชาวนาบ้าคลื่นนะครับผม
Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand and think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party, but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive. I'm trying to find where I
สไตล์สนามที่นี่จะเป็นปูนทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่เหมือนเขาจะรองรับทุกประเภทกีฬาเลยนะแต่ว่าเขาทำแบบให้เซิร์ฟเหมือนโดยเฉพาะเหมือนกันทุกคนเพราะว่า คำว่าชาวนาบ้าคลื่นมันก็ต้องสไตล์เซิร์ฟอยู่แล้วนะแต่วันนี้เราเอา scooter นะผมมาเล่นกันที่นี่ทุกคนส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับที่นี่นะครับผมก็คือท่านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมทั้งวันนะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะเขามีหลายโซนนะครับผมแล้วก็โซนแต่ละโซนนี่ท้าทายมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนนะผมไปรับชมแต่ละโซนโซนโซนกันดีกว่าว่าสถานที่แห่งนี้นะผมมีกี่โซนมีแบบอะไรที่น่าตื่นเต้นทำให้ทุกคนอยากมาเล่นกันบ้างนะผมไปติดตามกันทุกคนไปะเราก็อยู่กันตรงจุดเริ่มต้นนะครับผมของการเล่นเซิร์ฟหรือว่าเล่นประเภทกีฬา extreme ต่างๆที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมเขาจะมีจุดเริ่มต้นนะครับผมเมื่อตะกี้ผมเลยมาสักมามาสักครู่นี้ก็คือเขาจะปล่อยตัวไหลจากตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ตามทางกันมาเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่ก็คือ bowl ทุกคนลองดูความสูงตัวผมกับ bowl ดูนะครับผมเนินหรือคลื่นนั่นเองเรียกง่ายๆนะทุกคนสูงมากผมบอกเลยคือแบบมิดหัวแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ครับผมมีแบบ ตื่นเต้นที่ผมบอกว่ามีเป็นสิ่งที่สนามที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกกลัวกันไปเลยนะผมซึ่ง เลยหัวทุกคนไปอีกแน่นอนเลยนะทุกคนนะยิ่งกว่าสระว่ายน้ำอีกนะทุกคนนี่ครับนี่ขนาดสูงนะในทุกคนลองดูนะครับผม เลยหัวผมแน่นอนนะครับผมแต่ด้านหน้าผมครับโอ้แน่นอนทุกคนดู ยิ่งครับผมใหญ่มากทุกคน คือใหญ่แบบใหญ่มากๆแล้วครับผมและการที่เราจะลงไปเนี่ยผมจะบอกเลยต้องระมัดระวังมากๆนะทุกคนต้องระมัดระวังมากๆนะครับผมต้องต้องมีความชำนาญไม่นั้นจะเกิดอันตรายอ่ากับทุกคนได้นะครับผมก็มีตอนนี้ก็จะมีน้องเซิร์ฟนะครับผมลองเล่นลงมากันดูแต่ทุกคนดูแบบโอ้โหผมลงไปยืนเนี่ยผมไปยืนให้ทุกคนดูโอ้ใหญ่กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ใหญ่มากๆทุกคนกับจุดจุดนี้นะก็คือจุดที่เรามาจากจุดเริ่มต้นเขาจะส่งเรามาถึงนี่แล้วให้เราวนกลับไปนะผมแต่การส่งกลับไปเนี่ยเราจะไม่มีแรงส่งนะเราจะมีแต่แรงลงมานะทำให้เรามาเล่นคลื่นตรงนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเขาออกแบบได้ดีแต่ผมตอนนี้อยู่ในโซนโซนแรกเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในโซนต่อไปดีกว่าจะเป็นโซนที่ drop ลงมาจากนี้นิดหน่อยนะครับผมไปดูกันทุกคน
Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine.
ตอนนี้ก็อยู่ในโซนในร่มที่ผมบอกพาท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะในร่มจริงๆนะครับผมแต่บ่อก็จะเป็นเหมือนบ่อ อ่าคนเริ่มต้นในการเล่นนั่นเองนะครับผมคลื่นจะไม่สูงแล้วก็ไม่ชัน แล้วก็จะมีระยะเวลาให้เราได้ทรงตัวนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเค จุดเริ่มต้นเราได้มาลองเล่นในร่มมันก่อนถ้าแดดร้อนๆหลบฝนหลบฝนกันได้นะครับทุกคนนะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งโซนทุกคนซึ่งยังไม่สมบูรณ์มีอีกหลายโซนมากที่เขาเหมือนกำลังจะทำนะครับผมเราก็ได้มาก่อนเลยนะครับผมยังไม่เสร็จเลยทุกคนเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับผมและอีกหนึ่งโซนทุกคนคลื่นตรงๆนะครับผมไม่ได้เป็น curve คลื่นนะครับผมก็จะมีแบบอันเนี้ยน่าจะเหมาะสำหรับ surf มากที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่า surf เขาจะมีการขึ้นลงด้วยในรูปแบบของคลื่นนะครับผมตรงนี้ก็จะเหมาะทั้งมือใหม่แล้วก็ผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วนะครับผมลองมาเล่นกันดูทุกคนระยะทางดีมากนะครับผมใช้ระยะเวลาไปกลับนานแน่นอนนะครับผมเมื่อยกันเลยนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูได้ครับมีที่พักมีห้องมีพื้นที่ให้ทุกคนได้คือรองรับคนได้เยอะมากผมพูดตรงนี้ได้เลยนะครับรองรับผู้คนได้เยอะจริงๆนะครับสถานที่แห่งนี้นะทุกคนลองมาเที่ยวมาชมกันได้ครับผมชาวนาบ้าคลื่นนะครับผมจังหวัดนนทบุรีบางใหญ่ทุกคน ก็ด้านหลังของผมนะครับผมผมคาดว่าเขาน่าจะทำเป็นโซน street นะครับผมหรือว่าโซนเริ่มต้นของพวกประเภทกีฬานั่นเองก็หมายความว่าใครที่มือใหม่ฝึกหัดนะครับผมก็ลองมาเล่นกันตรงนี้ก่อนได้ก่อนที่จะไปเนินใหญ่คลื่นใหญ่กันนะทุกคนสำหรับคลื่นที่นี่ก็ถือว่าเยอะมากไม่แพ้สวนสยามทะเลกรุงเทพเลยนะทุกคนก็ถือว่า มีอะไรให้เราได้เล่นแปลกใหม่ในจังหวัดกรุงเทพละกันเอางี้ดีกว่ามันก็คือมันน่าจะเป็นเขตจังหวัดนนท์แล้วแหละเนาะก็อยู่บางใหญ่นะครับผมลองมาเล่นลองมารับชมสถานที่แห่งนี้กันได้นะทุกคนเพราะว่าผมผมว่าจะเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตพอสมควรเลยนะทุกคนตรงนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน bowl นะครับผม bowl feel อ่าสระว่ายน้ำนะทุกคนนะการเชิดขึ้นมานะครับและการลงนะผมว่าค่อนข้างจะจะจะดีเลยน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ feel สระว่ายน้ำเลยนะครับเป็น bowl bowl นี้นะครับผมสำหรับ curve ในบ่อนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบ curve แล้วลงมาสอง step นะครับทุกคนส่วนขอบบ่อจะเป็นเหล็กนะทำให้เราแบบลองมาฝึกสไลด์กันได้ถ้าคนที่แบบเก่งพอสมควรแล้วทุกคนเพราะบ่อค่อนข้างจะชันเหมือนกันนะครับผมนะโซนนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันครับ
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you are listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started. Yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out in front of a whole.
Hold me close till I get up. Time
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมชาวนาบ้าคลื่นนะทุกคนใครที่สนใจที่จะมาเล่นนะครับผมก็อยู่เส้นถนนบางใหญ่นะครับผมเลียบเส้นถนนบางใหญ่แล้วจะมีซอยเข้ามานะครับติดกับริมถนนเลยนะทุกคนลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะผมค่าใช้จ่ายนะทุกคนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ท่านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเล่นได้ทั้งวันครับทุกคนมาเช้ามาเย็นเล่นได้หมดนะครับผมส่วนสนามที่นี่นะครับผมโซนทั้งหมดนะครับผมก็จะมีโซน bowl ramp นะครับผม snake bowl นะครับผม bowl แล้วก็ beginner นะครับผมก็ลองมาเลือกเล่นกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมก็เป็นยังไง คงถูกใจทุกๆคนนะครับผมกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมชาวนาบ้าคลื่นนะครับผมฝากติดตามมันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม Go Scooter นะครับผมก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับกีฬาประเภท scooter ทั้งหมดนะครับผมเราพยายามจะมีสอนท่านะครับพาจะมีพาไปเที่ยวก็จะหลายหลากหลายกันไปในช่องช่องเดียวนะครับผมส่วนช่องทางการติดต่อนะครับผมก็จะมี Facebook นะครับผม Scooter Stunt Thailand นะครับผมเข้าไปพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับผมก็จะมีพี่ๆนะครับผมคอยให้คำปรึกษาทุกๆคนมือใหม่ที่กำลังเริ่มเล่นหรือหาอุปกรณ์ก็ลองเข้าไปเลือกนะครับผมแล้วลองเข้าไปปรึกษาในกลุ่มกันได้นะครับผมและอีกกลุ่มนึงครับผมเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยใช้ประเภทพาหนะ scooter นั่นเองนะครับผมก็คือ Go Scooter นะครับผมแต่เป็นกลุ่มใน Facebook นะก็ลองเข้าไปติดตามพูดคุยกันได้ใครมีสถานที่ใหม่ๆก็แนะนำกันมาในกลุ่มได้นะครับเดี๋ยวพวกผมก็จะไปตามนั้นกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะขอบคุณมากนะครับผมกับสถานที่แห่งนี้ครับชาวนาบ้าคลื่นนะครับผมแล้ววันนี้รายการ I am Scooter ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สนามหน้าทุกคนสวัสดีครับ